สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมนะคะ เพราะมีคำถามค่อนข้างจะบ่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคำตอบที่ยังไม่ชัดเจนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเลยมาสรุปเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมนะคะ ว่าตกลงแล้วจ่ายแค่ 5 ปีหรือ 60 เดือนจริงหรือไม่นะคะ ตกลงจ่ายกี่ปี เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะคะ สำหรับการตรวจสอบสิทธิชราภาพจากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 จะมีเงินอยู่ 2 ก้อนที่จะได้รับเมื่ออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะคะ โดยจะแบ่งเป็นเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ โดยจะมีเงื่อนไขคือจ่ายเงินสมทบไม่ครบ 180 เดือนนะคะ ส่วนบำนาญก็ต้องจ่ายเงินสมทบมา 180 เดือนขึ้นไปนะคะ จะใช้สิทธิ์ได้เมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะ อายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะคะ ในส่วนของเงินบำเหน็จชราภาพหากเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตาย ก็ใช้สิทธิ์ได้ก่อนอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ จะสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ เมื่ออายุครบ 60 ปีบริบูรณ์หรือถึงแก่ความตายนะคะ และต้องลาออกจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ โดยเงินบำเหน็จชราภาพนี้ จะมีสิทธิ์เฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 และ 3 ที่จ่ายเดือนละ 100 และ 300 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับ เราจะมาอ้างอิงพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 นะคะ ซึ่งจะระบุนะคะว่าเงินเลี้ยงชีพรายเดือนจะเรียกว่าเงินบำนาญชราภาพนะคะ ส่วนเงินบำเหน็จชราภาพคือเงินที่จ่ายครั้งเดียวนะคะ แล้วจะทราบได้อย่างไรว่าเงินบำนาญชราภาพที่เป็นรายเดือนนี้จ่ายจนถึงเมื่อไหร่นะคะ เราก็ไปค้นจากกฎกระทรวงเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาและอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพ พ.ศ. 2550 ฉบับล่าสุดนะคะ ซึ่งในการจ่ายเงินบำนาญชราภาพนั้นจะให้จ่ายเป็นรายเดือนนะคะ แล้วจะมีในคอลัมน์ที่ 3 นะคะ จะระบุไว้ว่า ในกรณีที่ผู้รับบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายให้งดจ่ายเงินบำนาญชราภาพตั้งแต่เดือนถัดจากเดือนที่ผู้รับบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายนะคะ ดังนั้นก็สรุปให้ดังนี้นะคะ จากคำถามที่ว่าเงินบำนาญจากประกันสังคมจ่ายแค่ 5 ปี หรือ 60 เดือนจริงหรือไม่ตกลงจ่ายกี่ปีนะคะ ก็สรุปนะคะว่าเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมถ้าเรามีสิทธิ์รับเป็นรายเดือนนะคะ จะเป็นการจ่ายเงินเป็นเงินเลี้ยงชีพรายเดือนให้แก่ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ตลอดชีวิต หากเสียชีวิตลงทางประกันสังคมจะงดจ่ายเดือนถัดจากเดือนที่ผู้รับบำนาญชราภาพเสียชีวิตนะคะ โดยจากคำถามที่ว่าจ่ายแค่ 5 ปีหรือ 60 เดือนจริงไหมอันนี้ไม่ใช่นะคะ จ่ายตลอดชีวิต โดย กรณีที่จ่าย 60 เดือนอย่างเช่น ผู้รับบำนาญนะคะ เสียชีวิตก่อน 60 เดือนหรือ 5 ปี ทางประกันสังคมก็จะจ่ายส่วนต่างนั้น ให้คืนแก่ทายาทนะคะ อันนี้อาจจะเกิดความสับสนนะคะ ตกลงเงินบำนาญนะคะ จ่ายจนกว่าจะเสียชีวิตเป็นรายเดือนนะคะ โดยจะงดจ่ายนะคะ ถัดจากเดือนที่ผู้รับบำนาญชราภาพเสียชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะสรุปให้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าตกลงเงินบำนาญจ่ายตลอดชีวิตจนกว่าจะเสียชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ